ตอนที่ 45 อุบายยึดลำกุ๋น โจโฉเดินทางลงอีเหลงตอนใต้เพื่อมุ่งหน้ากลับฮูโต ณช่องเขาโฮโลกก จากการเดินทางมานานทหารและม้าต่างเหน็ดเหนื่อยล้มตายเป็นจำนวนมาก
นายท่านขืนเดินทางต่อทหารคงล้มตายหมดก่อนถึงฮูโตเป็นแน่แล้ว
เอาละหยุดพักที่นี่ก่อนหุงหาอาหารกินให้อิ่มท้องแล้วค่อยเดินทางต่อ
นายท่านเสบียงอาหารมีไม่เพียงพอที่จะแจกจ่ายไปให้ทั่วถึงครับ
ถ้าไม่พอก็แล่เนื้อม้าที่ตายมาทำอาหารแจกจ่ายสิ
มีควันไฟขึ้นมาที่กลางป่าขอรับ
โอเชโจโฉมาถึงแล้วตรงกับที่ท่านอาจารย์ขงเบ้งคาดการไว้พวกเราได้เวลาสร้างวีรกรรมแล้ว
หัวเราะไม่มีเหตุผลอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็หัวเราะอย่างนี้แหละหาว่าจิวยี่และขงเบ้งสะเพร่าแป๊บเดียวจูลงก็ออกมาฆ่าทหารของเราตายไปกว่าครึ่ง นี่ก็หัวเราะอีกแล้วเราจะซวยอีกไหมนี่
ไอ้นี่นินทานายเลย
เออนี่ถ้าเป็นข้านะข้าจะเอาทหารซุ่มไว้ที่นี่เพื่อโจมตีทหารที่อิดโรยไม่มีทางสู้เชือดแบบนิ่มๆเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เอามัน บุกเข้ามา
อันนั้นไงพูดจะไม่ทันขาดคำเลย
ฆ่ามันให้หมด
พานายท่านหนีไปก่อนข้าจะสกัดพวกมันไว้เอง
เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะอยู่ได้ยังไงโอ้ยหนีเพ่นแนบ
ไอ้โจโฉ ระวังตัวเนี่ย รุมละนี่เจอนี่ฝ่ามืออรหันต์ ไอ้ ไม่ต้องตามต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพี่รองแล้วอาจารย์ขงเบ้งนี่อัจฉริยะจริงๆนับถือนับถือ
เรียนนายท่านข้างหน้ามีทางสองแพร่งไม่ทราบว่านายท่านจะไปทางไหนดีครับ
ทางไหนลัดที่สุดก็ไปทางนั้นแหละ
ทางใหญ่น่ะราบเรียบดีแต่ทางไกลกว่าทางลัดถึง50 ลี้จะถึงเมืองหัวหยงส่วนทางลัดเป็นทางแคบขรุขระทุรกันดารมากครับ
ส่งทหารขึ้นเนินไปสำรวจภูมิประเทศให้แน่ใจซะก่อน
ตลอดทางลัดมีควันไฟอยู่หลายแห่งส่วนทางใหญ่ส่วนใหญ่เรียบร้อยขอรับ
เคลื่อนพลไปทางลัด
ทางลัดมีควันไฟก็น่าจะมีทหารทำไมนายท่านจึงสั่งให้ไปทางนั้น
ตามหลักวิชัยสงครามเท็จคือจริงจริงคือเท็จสิ่งที่มองเห็นจึงเชื่อไม่ได้
ทหารโจโฉต้องเดินทางตามเส้นทางลัดด้วยความอิดโรยและยากลำบาก
โอ้ยทั้งคนทั้งม้าไปต่อไม่ไหวแล้วนายท่านโปรดมีคำสั่งพักสักครู่เถิดโอ้
อดทนอีกหน่อยนะถึงเก่งจิ๋วแล้วค่อยพัก
ย โอ้ย
โอ้
อีกแล้วอีกแล้ว
เท่านี้เหรอปัญญาขงเบ้งถ้าทหารมาดักซุ่มที่นี่พวกเราคงจะเสร็จมันทั้งหมดเป็นแน่
อีกแล้ว
เอาอีกแล้
อีกแล้ว
วอย่าหัวเราะสินายท่านหัวเราะที่ไรผู้บ่าวเป็นโดนทุกที ว้ายนั่นไงอุ้ยผู้จะไม่ทันขาดคำเลยมา
เฮ้ย กวนอูเนี่ยหลังชนฝาแล้วสู้ตาย
ทหารของเราทุกคนใจถึงแต่มาใจเสาะจะทำยังไงดีล่ะครับ
นานโทษมาซะอย่างนั้นนะ แขนเครียดซีเรียสอีกต่างหาก
โอ้ยอย่าเพิ่งแค้นอย่าเพิ่งซีเรียสเขารู้จักนิสัยกวนอูดีเขาเป็นคนรู้คุณคนท่านเคยทำดีต่อเขาหากท่านขอร้องเขาเป็นการส่วนตัวเราก็มีสิทธิ์รอด
นั่นนะสินี่เป็นทางเดียวที่เราจะมีโอกาสรอดไปได้ โอ้โหท่านกวนอูท่านสบายดีเหรอ
ข้าได้รับคำสั่งจากท่านอาจารย์ขงเบ้งให้มารอท่านอยู่ที่นี่นานแล้ว
<laughs> คือว่าข้าแตกทัพสิ้นเนื้อประดาตัวลำบากแสนสาหัสหวังว่าท่านคงจะระลึกถึงมิตรภาพที่เราเคยมีต่อกันแต่เก่าก่อนได้
เล่นขอกันซึ่งหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อก่อนนี้ท่านอุปราชเลี้ยงดูข้าอย่างดีแต่ข้าก็ได้ฆ่างันเหลียงและบุญทิวซ้ำยังช่วยให้ท่านพ้นภัยที่เมืองแปะเบอีกข้าไม่อาจเอาความรู้สึกส่วนตัวมาทำให้งานในหน้าที่เสียหายได้
แย่ละสิเห็นทีจะไม่รอดแน่เรา
ได้โปรดไว้ชีวิตท่านอุปราชด้วยเถิดได้โปรด
ได้โปรด โอ้ยได้โปรดไว้ชีวิตนายของข้าหน่อยเถิด
เฮ้ย ขอกันหมดทุกคนเลยเหรอเนี่ย เปิดทาง
โจโฉพ้นภัยจนมาถึงปากทางมีทหารเหลืออยู่เพียง27นายเท่านั้นจนเข้าเขตเมืองลำกุ๋น
เฮ้ยชะตาของเราคงจะขาดเพียงเท่านี้แล้ว
โอ้ ท่านอุปราช
ณเมืองลำกุ๋น โจโฉพักผ่อนอยู่2 วันจึงเรียกโจหยินมาสั่งการ
ข้าน้อยทราบว่าท่านแตกทัพแต่ไม่กล้าทิ้งเมืองไปไกลจึงยกทหารมาคอยอยู่นอกเมือง
ก็จะยกทัพกลับฮูโตเพื่อจัดทัพมาล้างแค้นท่านจงรักษาลำกุ๋นไว้ให้ดีข้ามีอุบายเขียนไว้ในซองนี้จงเก็บไว้เป็นความลับ เมื่อถึงคราวคับขันจึงค่อยเปิดอ่าน อ่านแล้วจงปฏิบัติตามคำสั่งที่เขียนไว้ ข้าจะให้แหหัวตุ้นรักษาเมืองทรงหยง ส่วนเมืองหับหุยให้เตียวเลี้ยวดูแล
เมื่อสั่งการเรียบร้อยโจโฉจึงเดินทางกลับพระนครฮูโตพร้อมกับความแค้นอกแค้นใจ ที่แห่เขาเหล่าทหารที่ได้รับชัยชนะก็ทยอยกลับเข้าเมืองขนเสบียงและมาพร้อมสิ่งของที่ได้รับจากการชนะศึก กวนอูยกทัพกลับมามือเปล่าโดยที่จับเฉลยไม่ได้แม้แต่คนเดียวณจวนฝ่ายในที่พักของเล่าปี่
พี่ใหญ่พี่รองกลับมาแล้ว
พวกเรามัวแต่ฉลองชัยจนไม่ได้ออกไปรับท่านต้องขออภัยด้วย ข้ามาขอรับโทษที่ปล่อยให้โจโฉรอดไปได้
อ่าฮะไม่แปลกหรอกท่านโจโฉก็รอดไปได้ตอนที่ข้าเข้าตีเช่นกัน
ข้าก็ด้วย
แต่ว่าข้าเปิดทางให้โจโฉผ่านไปเอง นั่นเป็นเพราะว่าท่านนึกถึงบุญคุณแต่หนหลังจึงปล่อยตัวโจโฉไปเช่นนั้นใช่ไหมเรื่องเป็นเช่นนั้นน่ะถูกแล้วท่านคงไม่ลืมสัญญาฉบับนี้หรอกนะฉะนั้นท่านจึงต้องรับโทษตามกฎอัยการศึกเอากวนอูไปตัดหัว
เดี๋ยวข้าสามคนพี่น้องได้ให้สัตย์สาบานกันไว้ว่าจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันถ้าท่านจะประหารกวนอูก็ต้องประหารเราอีกสองคนด้วยเพื่อไม่ให้พวกเราเสียคำสัตย์
โอ้โหข้าติดร่างแหด้วยเหรอ
ถ้าเช่นนั้นนายท่านโปรดชี้แนะทางออกให้ข้าด้วยว่าจะทำยังไง
ขอให้โทษประหารรอลงอาญาไว้ก่อนแล้วให้กวนอูบำเพ็ญสาธารณประโยชน์สัก20 ชั่วโมงก็เหมาะแก่ความผิดแล้ว
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
งั้นส่งไปทำงานวัดแจกหนังสือธรรมะ
พวกเราถูกหลอกให้ออกรบแต่พวกมันแค่คอยดักซุ่มรอโจมตีแค่ทหารหนีตายถ้าเราถูกเล่าปี่กับขงเบ้งหลอกใช้แค้นนี้ต้องชำระ เรื่องสำคัญเร่งด่วนเราจะยกไปตีลำกุนขณะที่โจโฉอ่อนแออยู่
เล่าปี่ส่งซุนเขียนมาขอร่วมแสดงความยินดีด้วยขอรับ
เชิญเข้ามา นี่มันมารชัดๆนึกถึงไม่ได้นึกถึงที่ไรโผล่มาทุกที
เจ้านายส่งข้ามาคำนับขอบคุณในความกรุณาของท่านแม่ทัพและให้นำของเล็กน้อยมาบรรณาการแก่ท่านด้วย
แล้วเวลานี้เล่าปี่อยู่ที่ไหนเหรือท่าน
ในขณะนี้ท่านเล่าปี่มาตั้งค่ายอยู่ที่ปากน้ำกลางแห่
เฮ้ยแล้วขงเบ้งล่ะมาด้วยหรือเปล่า
ท่านอาจารย์ขงเบ้งก็รวมอยู่ด้วยกับท่านเล่าปี่
เหรอถ้าอย่างนั้นท่านจงกลับไปบอกท่านเล่าปี่ว่าข้าจะไปเยี่ยมท่านด้วยตัวข้าเอง
ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อน
แล้วทำไมท่านถึงได้แสดงอาการตกตะลึงพลึงเพลิดเตลิดเตลิงต่อหน้าซุนเขียนอย่างนั้นล่ะโอ้ย นี่ท่านเฉยอยู่ได้ยังไง ที่เล่าปี่ยกทหารมาตั้งที่ปากน้ำอือกังนั้นแสดงว่าตั้งใจจะเข้ายึดเมืองลำกุนเป็นแน่เราอุตส่าห์ทำสงครามสูญเสียทั้งเสบียงและก็ผู้คนมากมายหมายจะได้เมืองลำกุนแต่บัดนี้กำลังจะถูกเล่าปี่นะชุบมือเปิบมาแย่งชิงเอาไปง่ายๆมันคงลืมไปว่าเวลานี้เขายังไม่ตาย
แล้วท่านจะใช้อุบายอะไรที่จะไล่พวกเขาไปล่ะ
ข้าก็จะไปตกลงกับมันถ้าตกลงไม่ได้แล้วก็จะฆ่ามันทิ้งซะ <laughs>
จิวยี่กับโลซกนำทหาร 3,000 ไปยังปากอ่าวอือกังทันที ค่ายของเล่าปี่ณปากอ่าวอือกัง
จิวยี่บอกว่าจะมาคำนับท่านด้วยตนเองเนี่ย
จิวยี่มีเจตนาอะไร
<laughs> ก็คงไม่พ้นเรื่องลำกุ๋นนี่แหละ
ถ้าเขาเอาทหารมาด้วยเราจะปะทะกับเขาเหรอ
เขามายังไงเราก็ไปอย่างนั้นแหละท่านเตรียมต้อนรับเขาให้ดีเถิดเขามาถึงวันพรุ่งนี้แน่นอน
รายงานนายท่านจิวยี่และโลซกเดินทางมาถึงปากอ่าวแล้วขอรับ
จัดโต๊ะต้อนรับแขก VIP
คารวะท่านเล่า
คารวะท่านเล่าปี่
เชิญ โปรดติดตามในตอนต่อไปขอรับ